ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองนะครับ วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง เมื่อวานไปนามานะก็ เบ็ดที่เราใส่ไว้นะก็ไปได้ปลาดุกสามตัวอีกตัวหนึ่งตายมันไปพันไม้ไผ่ <laughs> ตายก็เลยได้มาสองตัวมาทำกับข้าวตอนเช้านะครับว่าจะมาทอดให้อันดาวทุบกันแบบกระจาย <laughs> ใส่ถังไว้แล้วมันก็โดดออกมาตอนเช้าก็นะ <laughs> เดี๋ยวเรามีโปรแกรมใหม่เดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ย เราจะไม่ใส่ที่นาละถอดใจมันไม่เคยได้ทีเรามาใส่ที่สระเราดีกว่า <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับทาง เอฟ ซี เนี่ยเขาขอรถรุ่นหนึ่งมาเทียบรุ่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะรอให้รถมันลงมาก่อนตอนนี้ไปดูอีกรุ่นหนึ่งที่ เอฟ ซี ขอมาดีกว่าไป แล้วก็ด้วยวันนี้นะครับบรรยากาศนี่เรียกได้ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็มีฝนตกโปรยปลายตั้งแต่เช้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำกันนะครับตอนแรกว่าจะเปิดไฟหน้าโชว์แต่ฝั่งนู้นเขากำลังก่อไฟนะครับปิ้งไก่ย่างอยู่ <laughs> เดี๋ยวเขาจะตะโกนถามมาเปิดหาบิดาแกเหรออะไร <laughs> เลยไม่เปิดดีกว่านะครับเอ้าคันนี้นะที่ทาง เอฟ ซี ขอมานะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z สีดำดำดุมากๆนะครับคันนี้เนี่ยราคาของมันเพียงแค่ เก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง เก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะเพราะว่ามันได้ระบบความปลอดภัยเนี่ยที่ครบมากๆเลยเบรก เอ บี เอส นะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันโอ้โหมันมีมาให้แถมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายเดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ตอนที่ไปดูภายในห้องโดยสาร เก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทได้มาเลยนะครับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะมันควบคุมทิศทางด้วยเลนส์โปรเจคเตอร์แล้วก็หลอดที่ใช้เป็นหลอด แอล อี ดี ในขณะที่สถานการณ์นะครับ ก็เรียกว่าบรรยากาศของแสงมันโพล้เพล้แบบนี้สังเกตดูฝั่งนู้นไหมฝั่งป้ายฮีโน่นะครับแสงมันลิบหรี่ไม่ใช่ฮีโน่ลิบหรี่นะคือแสงมันไม่พอนะครับมันก็จะมีเจ้าตัวไฟ daylight นะครับอันนี้ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยที่เห็นชัดเจนนะครับกับรถฝ่ายตรงข้ามทำให้เขาสังเกตเห็นเราชัดเจนนั่นแหละโดยที่ไม่ต้องเปิดไฟหน้านะแต่ว่าถ้าฝนตกนี่ก็แนะนำให้เปิดไฟหน้าแต่ว่าพวกไฟฉุกเฉินอะไรเงี้ยไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับก็จะตั้งอยู่บนตำแหน่งของเจ้าตัวไฟตัดหมอกนั่นเองไฟเลี้ยวเนี่ย สำคัญมากๆนะครับ จะเปลี่ยนเลนนี่ขอให้เปิดเถอะถ้าจะเปลี่ยนเลนเนี่ยมันจะมีไฟเลี้ยวนะครับเราแตะนิดเดียวมันจะกระพริบสามครั้งอันนั้นคือเปลี่ยนเลนนะครับแล้วก็ถ้าจะเลี้ยวก็เปิดให้มันเปลี่ยนก็เรียกว่าเปิดไฟเลี้ยวเถอะเออนะ <laughs> ยิ่งพูดยิ่งงงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวไฟตัดหมอกนะ ฝนตกหนักหมอกลงจัดนะครับ เราเปิดได้แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นหลอด แอล อี ดี เนี่ย ความสว่างมันเยอะมากๆ เราอย่าไปเปิดเล่นนะ วันนี้ก็พาสุประโชคมาเปลี่ยนไฟตัดหมอกแล้วหลอดไฟตัดหมอกขาดนะ ลองเปิดดูเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ กระจังหน้าของเขาเนี่ยหรูหรามากๆเลยมาพร้อมกับกระจังหน้าที่มีโลโก้ Isuzu สีโครเมียมเขี้ยวของมันก็เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกัน เอ้าทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวล้อของเขากันบ้าง รองเท้าที่เขาใส่มาจากโรงงานนะก็ต้องบอกว่ามันเป็นรองเท้าแบบยี่ห้อเลยเออใช้คำว่ารองเท้าคันนี้นะครับใช้เจ้ายาง Bridgestone นั่นเองก็เบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น สอง หก ห้า หกสิบ สิบแปด มาพร้อมกับเจ้าตัวแม็กลายก้างปลาที่มีความสปอร์ตแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเอง น็อตล้อเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ หก ตัวด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดง่ายๆนะครับ โอ้ตั้ง หก ตัว ที่เห็นที่เป็นจานอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่จานใส่ข้าว แต่เขาเรียกว่าจานเบรกหรือที่เราคุ้นหูกันเนี่ยดิสเบรกนั่นเอง มันเป็นดิสเบรกขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ทำงานคู่กับเจ้าคาลิเปอร์ขนาดใหญ่แบบลูกสูบคู่ มันทำให้เวลาเราหยุดนะครับ ช่วยหยุดได้อย่างมั่นใจแล้วก็มีความปลอดภัยนั่นเอง ยิ่งเสริมด้วย เอ บี เอส เข้ามาเนี่ยโอ้โหหายห่วงระบบการสะเทือนนะครับก็จะเป็นอิสระปีกนก สอง ชั้น เสริมด้วยคอยสปริงพร้อมโช้คอัพแก๊ปมีเหล็กกันโคลงให้ด้วย เพราะฉะนั้นรับประกันในความหนึบบันไดข้างเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยสำหรับเจ้าตัว สี่ ประตูเกรด Z Auto คันนี้นะครับส่วนใครอยากได้เพิ่มก็สามารถเพิ่มได้นะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือเป็น สี่ ประตูเนี่ยมันใส่กันได้หมดเลยเอาของ สี่ ประตูไปใส่แคปก็ได้นะครับเอาของแคปมาใส่ สี่ ประตูมันก็อาจจะยาวไม่ถึงด้านหลังนั่นเองอ่าจะบอกไปทำไมเออมันก็ไม่เกี่ยวกันเนาะนะครับสัญลักษณ์ของตัว Highlander นะมันก็เป็นตัวหนังสือของโครเมียมนั่นเองแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวของเขานะครับมันจะอยู่ด้านข้างมันเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มันอยู่ตรงกระจกมองข้างนั่นเองด้านบนมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถใบปัดน้ำฝนตัวนี้นะครับ มันเป็นใบปัดน้ำฝนแบบ built-in นะปัดได้เงียบแล้วก็สะอาดมากๆเลยทีเดียวเสาอากาศของเขาเนี่ยมาพร้อมกับเสาอากาศที่ออกแบบให้มีความสั้นแล้วก็รับสัญญาณได้ชัดเจนเลยทีเดียวรุ่นนี้นะครับใครจะบอกว่าโอ้ขนาดนี้ยังใช้กุญแจแบบนี้อยู่ไม่เป็นไรนะครับถึงจะเป็นเป็นกุญแจรีโมทเราก็สามารถไขได้ไม่ต้องกดสตาร์ท push start อะไรเงี้ยแต่มันก็มีตัวสัญญาณกันขโมยมาให้เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าโอ้โหให้มาคุ้มมากๆเลยราคาแค่นี้เองนะครับตัวมือจับของเขามันจะเป็นมือจับแบบโครเมียมนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นมือจับแบบโครเมียมแล้วก็มีที่ไขประตูได้ด้วยเสียงเริ่มดังแล้วนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะเจ็ดโมงแล้วเขาเริ่มแข่งกันมาทำงานแล้วนะครับกระบะขนาดใหญ่นะครับเป็นกระบะขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับลดรอยต่อแล้วก็ลดโอกาสในการเกิดสนิมบรรทุกได้เยอะนะครับถึงมันจะเป็นสี่ประตูก็บรรทุกได้เหมือนกันเอออันนี้นะครับมันก็เป็นเจ้าตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังนั่นเองไฟเบรกดวงที่สามนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุอีกด้วยนะมันเป็นในเชิงป้องกันเชิงป้องกันยังไงพอเราเหยียบเบรกปุ๊บนะครับด้านหลังก็จะเห็นเราได้แบบชัดเจนเลยทีเดียวมันทำให้เขาเบรกทันนั่นเองล้อแม็กด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวขอข้ามไปนะมันก็เหมือนกันนั่นแหละมันแตกต่างแค่ตัว ระบบเบรกที่มันเป็นดรัมเบรกแค่นั้นเอง อันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวกันสะเทือนที่เป็นแหนบแบบครึ่งวงรีด้วยความที่มันตัวยกสูงเนี่ยการวางแหนบของมันนะครับจะถูกวางไว้บนเพลานั่นเองเพื่อความสูงของตัวรถนะครับเวลาที่มันไปทางต่างระดับเนี่ยมันก็ไม่ขูดง่ายๆ มีโช้คอัพแก๊สนะครับที่ปรับช่วงยึดแล้วก็ไอ้เขาเรียกว่าช่วงชักสีแล้วก็มุมการวางของโช้คเนี่ยได้ดีมากๆเลยทีเดียวมันจึงทำให้คันนี้มีความนุ่มแล้วก็หนึบนะครับตัวนี้มาพร้อมกับไฟท้ายที่มีรมดำแล้วก็ใช้หลอด แอล อี ดี นะครับเวลาเอาออกแต่ละทีนี่ต้องระวังหายนะเพราะว่ามีคนสนใจเยอะมากๆก็ไม่รู้มันจะเอาไปทำไมเออรถที่ออกมามันไม่มีไฟท้ายให้หรือยังไงวะเอออันนี้ก็เป็นคำถามที่เราค่อนข้างจะคลางแคลงใจกันชนท้ายนะครับมีมาให้นะเราก็ตัวนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวกล้องมองหลังนะครับที่ซ่อนอยู่ด้านหลังของมือจับนั่นเองเป็นโครเมียมเปิดง่ายนะครับไม่ต้องใช้ตัวผ่อนแรงนะครับผ่อนงวดเอาก็พอนี่เราก็สามารถเปิดปิดได้ง่ายๆนะครับถ้าใครซื้อสดก็ไม่ต้องผ่อนกันนั่นเองโอ้วันนี้สนุกมาก <laughs> ได้ปลาดีใจนะครับเลยอารมณ์ดีอันนี้ก็จะเป็นภายนอกโดยรวมของเจ้าตัว Cab โฟร์ Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z เกียร์อัตโนมัติสีดำดุนะครับก็ราคา เก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวหัวร้านจะพาทุกคนไปดูภายในของเขากันบ้างว่าโหมันหรูหรากันขนาดไหนไปไปไปให้สมที่รอคอย ไปแล้วก็เดี๋ยวเนื่องด้วยพื้นที่ในการถ่ายนะครับมันจำกัดเราไม่สามารถเดินเตร็ดเตะได้เรื่อยๆนะอาจจะล่วงได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับภายในของห้องโดยสารนะเริ่มจากตัวด้านหลังของเขาก่อนแล้วกันประตูของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับประตูหลังที่เปิดได้กว้างนะครับแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่นั่นเองเปิดปิดขึ้นลงได้สะดวกมีเหล็กกันกระแทกด้านข้างให้มีการบุนุ่มมาให้นะครับแล้วก็เดินด้วยหนังสีเทาสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าสีดำ piano black ดาบด้านข้างประตูเนี่ยมันจะเป็นเจ้าตัวสีเงินนั่นเองพื้นห้องโดยสารของเจ้าตัวเกรด Z Auto คันนี้นะครับมันเป็นพรมนะโอ้โหเรียกได้ว่าหรูหรามากๆเลยเวลาเดินเข้ามาเหมือนไปในคฤหาสน์เลยมีพรมด้วยอะไรแบบนี้ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวแอร์ที่มีอยู่ด้านหลังมันทำให้ผู้โดยสารเย็นเร็วไม่ร้อนนะครับแล้วก็ตัวเกาะที่เกี่ยวสัมภาระนั่นเองมันก็รับน้ำหนักได้สูงสุดถึงสี่กิโลกรัมเลยทีเดียวตัวจุดเขาเรียกว่าตัวมือจับนะครับที่จะช่วยให้เราเข้ามาภายในห้องโดยสารได้ง่ายขึ้นเนี่ยตัวนี้เจ้ามือจับเนี่ยมันจะอยู่ตรงเสาตรงกลางของประตูนะครับจับตัวนี้แล้วก็เหยียบบันไดข้างขึ้นมาซะก็เข้ามาได้แบบง่ายๆแล้วนั่นเองผ้าบุหลังคาเป็นสีเทามาพร้อมกับ ลำโพง surround sound นะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างมีตรงกลางแล้วก็ด้านหน้าพอตัดมาบริเวณความกว้างของห้องโดยสารเนี่ยเราดูแล้วเรารู้สึกเลยอย่างอย่างทั้งที่กล้องเนี่ยใช้มุมแคบไม่ใช่มุมกว้างนะเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันกว้างมากๆเลยนั่งได้สบายไม่แพ้รถเก๋งที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ความหรูหราของมันเนี่ยไม่แพ้รถเก๋งเลยทีเดียวนะเจ้าปิกอัพสี่ประตูคันนี้นะครับมาพร้อมกับเบาะนั่งใหม่นะครับของปี สอง พันยี่สิบสอง แล้วก็มีหมอนรองศีรษะเนี่ยเอาให้ดูนิดนึง <laughs> คุมไว้ทำไมนะฮะบางคนใจหาย ตัวนี้นะครับหมอนรองศีรษะจะมีมาให้ทั้ง สาม ที่นั่งเลยทีเดียว เข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ สามจุดสาม ที่นั่ง ตัวนี้ที่พักแขนบุนุ่มมาให้ แล้วก็พอกางออกมาไม่มีคนนั่งกางออกมา มันก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำกระป๋องโค้กนะครับกระป๋องน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็วางไปเถอะเออทำไมต้องฉืนที่ย่อกระป๋องน้ำอัดลมก็ได้อะนะครับใครชอบอะไรก็กินแบบนั้นนะใครชอบกินน้ำผลไม้ก็กินน้ำผลไม้ไปนะครับแล้วก็ตัวนี้ด้านหน้านะครับแผงประตูด้านหน้าของเขา มันจะมีที่ใส่ขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรมีมาให้นะครับแล้วก็ลำโพงขนาดใหญ่มีมาให้ทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับด้านข้างประตูเนี่ยสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าของฝั่งผู้ขับขี่เขาสามารถควบคุมได้ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวปรับองศาของกระจกมองข้างนะครับพับกระจกมองข้างหรือแม้แต่ล็อกปัดล็อกกระจกทุกบานล็อกประตูเขาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน และทีนี้มาดูเบาะนั่งคู่หน้ากันบ้างนะครับเบาะนั่งคู่มาคู่หน้ามาพร้อมกับเบาะนั่งที่มีความล้ำสมัยนะครับมาด้วยเทคโนโลยีที่มีความสปอร์ตแล้วก็มีเจ้าตัว Coolmax นะครับลดการสะสมความร้อน ในเรื่องของการตอบโจทย์สรีระของผู้ขับขี่เนี่ยเวลาที่เราจะนั่งนะครับหรือว่าเวลาที่เราจะขับรถเนี่ยมันก็สามารถปรับสูงต่ำนะครับปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับถ้าคุณขาสั้นคุณขายาวคุณตัวเตี้ยคุณตัวสูงอันนี้ก็ต้องอธิบายให้เห็นภาพนะสามารถ เข้ามาขับเจ้าคันนี้ได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวที่เห็นไกลๆนะครับอยู่ตัวกุญแจนี่เป็นกุญแจรีโมทมาพร้อมกับเจ้าตัว Immobilizer นะครับป้องกันการสตาร์ทด้วยกุญแจกุญแจปลอมมันลดโอกาสในการโจรกรรมนั่นเองแล้วก็อันนี้นะครับพวงมาลัยแบบสปอร์ตสามก้านตัวนี้มี cruise control มาให้ด้วยนะครับฝั่งขวาและฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นเจ้าตัวที่ควบคุมเครื่องเสียงนะครับมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับแสดงข้อมูลการขับขี่ที่เราต้องการทราบได้แบบครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนมากๆคอนโซลด้านหน้ามีการบุนุ่มด้วยหนังเดินด้วยด้ายสีเทาพอเรามาดูโดยรวมโอ้โหนะครับมันดูมีความล้ำสมัยเป็นอย่างยิ่งเลยระบบความบันเทิงของเขาจอ เจ็ด นิ้วนะครับรองรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆแม้แต่รุ่นตอนนี้มี iPhone เปิดตัวมามันก็สามารถใช้กับเจ้าตัว ระบบความบันเทิงตัวนี้ได้เช่นเดียวกันมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะปลอดภัยสุดๆไปเลยตัวแอร์ของเขานะครับก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัว แอร์ที่มีฟิลเตอร์กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แอร์หรูหราใช้งานง่ายนั่นเองตัวระบบเกียร์ รุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งตัวเกียร์ธรรมดาแล้วก็ตัวเกียร์อัตโนมัติแน่นอนแหละใครอยากได้ความสะดวกสบายนะครับก็พลาดไม่ได้กับเจ้าตัวเกียร์อัตโนมัติหก สปีดหรืออยากได้อารมณ์แบบสปอร์ตสปอร์ตใกล้เคียงกับเกียร์ธรรมดาก็สามารถปรับเป็นโหมด Lineartronic เราก็เข้าเกียร์ได้เองแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มือพวงตัวนี้มันก็จะเป็นตัว เบรกมือมีการบุนุ่มมาให้เอาทีนี้ไปดูเครื่องยนต์กันเถอะโอ้เวลาจะลงเนี่ยพี่ต่ายก็จับตัวนี้ลงเนี่ยโอ้สบาย เนี่ยมันมีประโยชน์นะเราจะขึ้นจะลงเนี่ย อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Gen สอง นั่นหมายความว่ามันผ่าน gen แรกมาแล้วนะครับ Gen สอง มันมีการพัฒนาค่าต่างๆ ความแข็งแรงทนทานความประหยัดน้ำมันการทำงานนะครับ ให้มีความเสถียรและก็ลงตัวสุดๆ มีขนาด พันเก้าร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะนอกจากตัวนี้อ่าเขาเรียกว่านอกจากมันเป็นเครื่องที่เล็กเนี่ยมันทำให้ประหยัดน้ำมันแล้วมันก็ประหยัดภาษีอีกด้วยแต่ในขณะเดียวกันนะครับเรื่องพละกำลังของมันเนี่ยด้วยเทคโนโลยีเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่มันจึงทำให้ตอบสนองได้ดีเหมือนกับเครื่องใหญ่นั่นเองเอาโอเคเป็นไงคลิปนี้เต็มๆอ่ะเดี๋ยวจะไปถ่าย TikTok เลย TikTok <laughs> นี่มันก็ปิดกั้นดีจริงๆเมื่อวานถ่ายดูมีคนดูยี่สิบโอ้ย อ่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ